เหตุการณ์ครอบครัวเนี่ย ที่ทะเลาะเบาะแว้งบรรดาพี่น้องทะเลาะกันเนี่ย เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมที่พี่น้องสายเลือดเดียวกันจะทำร้ายกับชมพู่ มันมีน้ำหนักเพียงพอไหม ที่จะทำให้ญาติที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวเนี่ย ไปตั้งใจไปเข่นฆ่าน้องเนี่ย ให้คนทั้งประเทศรู้ไปเลยว่า เรื่องแค่เนี้ย มันไม่สามารถที่จะทำให้ญาติพี่น้องไปทำลายหลานหลานลูกหลานตัวเองนะ แต่ถ้าเป็นประเด็นอื่นที่พ่อแม่น้องชมพู่ ไปทะเลาะไปมีเรื่องกับคนทางอื่น ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันน่ะ ต้องให้ตำรวจเจ้าหน้าที่น่ะ ไปรับข้อมูล ไปรับเรื่องจากพ่อแม่น้องชมพู่ว่าเขาเคยมีเรื่องบาดหมางใจอะไรกับใครบ้างแล้วให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเรียกมาสอบสวนบันทึกข้อความไว้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำคดีทุกวันเนี่ยเขาจะไม่มีการจับแพะจับลาเขาจะต้องเอาหลักฐานที่ชัดเจนถึงจะสามารถออกหมายจับได้
สิ่งที่ตำรวจเองมีการหยิบเก็บกลับไปเพื่อจะไปหาหลักฐานมีอะไรบ้างมีกระสอบปุ๋ยมีถุงมือมีขนสุนัขให้คุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือหลักทางคุณลุงพลเองแกก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการเก็บหลักฐานทุกอย่างเนี่ยนะฮะนอกจากนี้ยังมีการขอดูเนี่ยนะฮะเรื่องของอาวุธมีดนะฮะ นี่ โดยทางลุงพลเองก็ได้มีการนำมีดกรีดยางมีดพระนะนำมามอบให้กับทางเจ้าที่ตำรวจครับคุณผู้ชมฮะ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานนักในการเก็บหลักฐานนะฮะรวมถึงยังจะมีเขาเรียกว่าเป็นกระสอบนะฮะกระสอบปุ๋ยนะครับอีกสองใบสีฟ้าแล้วก็สีขาวถุงมืออีกสองคู่ขนสุนัขเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นมันเป็นหมาเนี่ยนะฮะที่ลุงเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นี่คือกระสอบปุ๋ยนี่ขนไอ้เจ้าตัวนี้แหละฮะเจ้านิกอายุหนึ่งปีเพศผู้ วันนี้หลังจากที่ตำรวจมีการเข้ามาเก็บหลักฐานวันนี้หลังจากที่ตำรวจมีการเข้ามาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมฮะ ทางลุงเองก็บอกเนี่ยนะฮะว่าเบื้องต้นเนี่ย ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองเพราะตอนแรกคิดว่าจะจบแล้วก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมฮะเพื่อดูข่าวและให้เข้าใจมากขึ้นตำรวจลงพื้นที่วันที่สิบนาฮะในวันนั้นลุงยังไม่โกนผมและตำรวจก็ไปเก็บคือ
เสื้อม่อฮ่อมภูไทยหนึ่งตัวกางเกงยีนหนึ่งตัวรองเท้าบูทอีกหนึ่งคู่นะคะซึ่งเป็นรองเท้าที่ลุงเนี่ยใช้เดินขึ้นเขามีรองเท้าหุ้มส้นหนึ่งคู่กางเกงกีฬาสีขาวหนึ่งตัวแล้วก็สีดำอีกหนึ่งตัวค่ะ
โดยวันนี้เก็บเพิ่มเติมครับผู้ชมฮะหลังจากที่ตำรวจมีการเก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับลุงพลก็บอกว่าเอาเป็นว่าถ้าคดีเสร็จสิ้นตัวเองไม่คิดอยากจะได้อะไรคืนเพียงแค่อยากได้แค่กางเกงยีนที่ตำรวจเก็บไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยนะขอคืนตัวเดียว
คุณไม่มีคุณไม่มีบัตรคุณทำไม่ได้